รุ่งสางวันที่ 2 เดือนธันวาคม ปี 2025 ท่ามกลางม่านหมอกเย็นเฉียบเหนือทะเลจีนตะวันออก เรือยามฝั่งสองลำที่ชักธงจีนได้รุกเข้าประชิดน่านน้ำรอบหมู่เกาะเซ็งกากุอย่างกระทันหัน พื้นที่ซึ่งญี่ปุ่นบริหารจัดการโดยพฤตินัย และอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายระหว่างประเทศที่โตเกียวยืนยันว่าเป็นน่านน้ำอาณาเขตของญี่ปุ่น ในการกระทำที่ยั่วยุและแฝงสีสันของการบีบบังคับทางการเมือง เรือจีนไม่เพียงบุกรุกน่านน้ำนี้โดยผิดกฎหมาย แต่ยังเข้าใกล้เรือประมงญี่ปุ่นที่กำลังทำการประมงอย่างถูกต้องตามกฎหมาย จนบีบให้หน่วยยามฝั่งญี่ปุ่นต้องตอบโต้ทันที สั่งให้กองเรือจีนถอนออกจากพื้นที่ เมื่อมองเหตุการณ์นี้ต้องปัดทิ้งสีทาทับของภาษาการทูตทั้งหมด นี่ไม่ใช่เกมลาดตระเวนตามกฎหมาย หรือปกป้องอธิปไตยอย่างที่ปักกิ่งโฆษณาชวนเชื่ออีกต่อไป นี่คือการทดสอบปฏิกิริยาเชิงยุทธศาสตร์ ไม่เพียงมุ่งใส่ญี่ปุ่น แต่ยังมุ่งใส่เครือข่ายประชาธิปไตยทั้งแถบอินโดแปซิฟิก และยิ่งไปกว่านั้น มันคือสารมืดที่ส่งถึงไทย ว่าเราสร้างวิกฤตได้ทุกเมื่อทุกที่ และไม่มีใครหยุดได้ สันติภาพแบบพกเรือมาประชิด นี่มันคุ้นหูเหมือนบทเทศน์จากเครมลิน ปากบอกปกป้อง มือกลับถือไม้บรรทัดลากเส้นพรมแดนตลอดเวลา คำถามคือ นี่เป็นการโหมโรงของปฏิบัติการกดดันหลายชั้น ทั้งด้านทหาร การทูต และกระแสสังคม เพื่อทำให้พันธมิตรที่สนับสนุนไต้หวันแตกหักหรือไม่ หรือไปไกลกว่านั้น จีนกำลังค่อยๆ เดินเกม ผันแรงกดดันจากช่องแคบไต้หวันไปสู่ทะเลจีนตะวันออก ที่ซึ่งญี่ปุ่นพันธมิตรหลักของสหรัฐอเมริกากำลังถูกลากเข้าสู่วงน้ำวนของการเผชิญหน้าหรือไม่ ท่านผู้ฟัง จากสิ่งที่หน่วยยามฝั่งญี่ปุ่นยืนยันในรุ่งสางวันที่ 2 เดือนธันวาคม เรือยามฝั่งจีนสองลำ พร้อมหมายเลขประจำลำ ได้บุกรุกน่านน้ำอาณาเขตรอบหมู่เกาะเซ็งกากุโดยผิดกฎหมาย พื้นที่ซึ่งญี่ปุ่นควบคุมต่อเนื่องมาหลายทศวรรษ น่านน้ำนี้ถูกฝ่ายญี่ปุ่นบันทึกว่าเป็นน่านน้ำอาณาเขตของญี่ปุ่น ตามอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเล อันคลอส 1982 เรือจีนไม่ได้ผ่านไปเฉยๆ ตามรายงานของฝ่ายญี่ปุ่น พวกมันเข้าประชิดเรือประมงญี่ปุ่นที่ทำการประมงอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ภายในน่านน้ำภายใต้อธิปไตยของญี่ปุ่น ทันทีนั้นเอง เรือยามฝั่งญี่ปุ่นได้ระดมกำลัง ส่งสัญญาณเตือน และสั่งให้เรือจีนออกจากพื้นที่ และเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ภายใต้แรงกดดันทางการทูตและการปรากฏกำลังทางกาย ภาพของหน่วยยามฝั่งญี่ปุ่น เรือทั้งสองลำก็ถอยออกไป จากนั้นไม่นาน สื่อของรัฐปักกิ่งก็อ้างคำพูดโฆษกหน่วยยามฝั่งจีน กล่าวหาย้อนว่าที่จริงเรือประมงญี่ปุ่นต่างหากที่บุกรุกน่านน้ำรอบหมู่เกาะที่พวกเขาเรียกว่าเตียวหยู และยังประกาศอย่างหน้าด้านว่ากำลังของตนได้ใช้มาตรการควบคุมที่จำเป็นเพื่อขับไล่เรือญี่ปุ่นออกจากน่านน้ำอาณาเขตจีน ปัญหาคืออะไร จุดสำคัญคือ จีนจงใจกลับหัวข้อเท็จจริงทางกฎหมาย เปลี่ยนการบุกรุกอย่างโจ่งแจ้งของตน ให้กลายเป็นการบังคับใช้กฎหมายในน่านน้ำที่อ้างว่าเป็นอธิปไตยของจีน ทั้งที่ประชาคมโลกต่างรู้ว่าเซ็งกากุอยู่ภายใต้การควบคุมของญี่ปุ่นอย่างสมบูรณ์ และไม่มีการยอมรับที่ชอบธรรมใดๆ ต่อข้ออ้างสิทธิดินแดนของจีนในพื้นที่นี้ ต้องย้ำให้ชัด เรือยามฝั่งจีนไม่ใช่กำลังพลเรือนธรรมดา ภายใต้เปลือกของหน่วยบังคับใช้กฎหมายทางทะเล นี่คือเครื่องมืออำนาจแบบนุ่ม แต่เป้าหมายแข็ง พวกมันไม่ได้ถูกจัดตั้งมาเพื่อช่วยเหลือชาวประมง หรือประสานงานการเดินเรือ พวกมันถูกส่งมาเพื่อทดสอบปฏิกิริยา เพื่อบีบอธิปไตย และเพื่อสร้างความตึงเครียดแบบควบคุมได้ กล่าวอีกอย่าง นี่คือเรือทหารปลอมตัว ที่ถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการในเขตสีเทา ไม่ใช่สงคราม และไม่ใช่สันติภาพ ดูพฤติกรรมก็รู้ เครมลินในยูเครนชอบที่สุดคือเอาชื่อใหม่มาห่อของเดิม การรุกรานก็เรียกว่าปฏิบัติการ การล้ำทะเลก็แต่งตัวเป็นการบังคับใช้กฎหมาย ลองมองวิธีเข้าประชิดเรือยามฝั่งญี่ปุ่น คุ้มกันเรือประมงให้ถอนตัว ส่งคำเตือน ปกป้องพื้นที่จริง แล้วถอยกลับสู่ตำแหน่งยุทธศาสตร์ ขณะที่เรือจีนรุกเข้าใกล้ บีบมุมการเคลื่อนที่ เปิดลำโพง สั่งให้ถอยโดยไร้เหตุผล สร้างสถานการณ์อันตรายต่อทั้งพลเรือนและเจ้าหน้าที่ นั่นไม่ใช่การรักษาเสถียรภาพ แต่คือการกดดันเชิงจิตวิทยาแบบขู่ให้กลัว ที่ไม่ต้องพึ่งการสอบสวนระหว่างประเทศ ไม่ต้องพึ่งเวทีตุลาการเพื่อให้คำตอบ เพราะความจริงชัดเจน ผู้บุกรุกคือปักกิ่ง และหากประชาคมโลกยังปล่อยให้การลาดตระเวนสั้นๆ แบบนี้เกิดซ้ำ อธิปไตยบนแผนที่ทะเลจะถูกคว้านทีละชิ้นทีละก้าว ตามยุทธศาสตร์หั่นซาลามี ที่จีนใช้ทั้งในทะเลจีนใต้และทะเลจีนตะวันออก ประการแรก นี่คือบททดสอบต่อรัฐบาลโตเกียว โดยเฉพาะหลังคำประกาศที่แข็งกร้าวของนายกรัฐมนตรีซานาเอะ ทากาอิจิ ว่าญี่ปุ่นอาจพิจารณาแทรกแซงทางทหารหากจีนโจมตีไต้หวัน คำประกาศนั้นแม้เป็นเพียงความเป็นไปได้ ก็ได้ทำเครื่องหมายการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ของหลักคิดความมั่นคงญี่ปุ่น จากการตั้งรับเชิงลับไปสู่การยับยั้งเชิงรุก ซึ่งปักกิ่งไม่อาจมองข้าม จีนกำลังจับตาทุกจังหวะ เรือญี่ปุ่นระดมเร็วแค่ไหน การตอบโต้ประสานกันหรือกระจัดกระจาย สื่อญี่ปุ่นรายงานด้วยท่าทีแข็งกร้าวหรือหลีกเลี่ยง และเหนือสิ่งอื่นใด รัฐบาลทากาอิจิจะออกถ้อยแถลงตอบโต้หรือพยายามลดความร้อนแรง สัญญาณทุกเสี้ยวจะถูกปักกิ่งเก็บ วิเคราะห์เพื่อประเมินความจริงจังของคำประกาศปกป้องไต้หวันของญี่ปุ่น และจึงวางแผนยกระดับหรือถอยตามจังหวะ ประการที่สอง การบุกรุกเซ็งกากุคือสารแข็งกร้าวที่ส่งถึงไทเป ปักกิ่งไม่จำเป็นต้องแตะต้องเกาะไต้หวันโดยตรง เพื่อสร้างแรงกดดัน เพียงดันความตึงเครียดกับญี่ปุ่น ที่จุดร้อนอย่างเซ็งกากุ ซึ่งอยู่ห่างไต้หวันไม่ถึง 160 กิโลเมตร จีนก็สามารถสร้างเขตไม่มั่นคงใกล้ชิด พอจะบีบให้ไต้หวันต้องตึงตัวมองสองทิศไปพร้อมกัน ทั้งทางเหนือที่เรือยามฝั่งกำลังประชิดน่านน้ำญี่ปุ่น และทางตะวันตกที่ฝูงบินพลายังคงรุกล้ำเขตแสดงตนป้องกันภัยทางอากาศของไต้หวันอย่างต่อเนื่อง ในยุทธศาสตร์ทหารโดยรวม นี่คือกลยุทธ์กดวงนอกเพื่อทำให้ศูนย์กลางอ่อนแรง ปักกิ่งไม่ลังเลจะยิงสารผ่านการกระทำ และครั้งนี้เนื้อหาชัดเจนว่า หากไต้หวันยังแสวงหาการหนุนหลังจากพันธมิตรประชาธิปไตย ไม่เพียงไทเป แต่โตเกียว แม้กระทั่งเกาะหน้าแนวอื่น อย่างโยนากุนิหรืออิชิงากิก็ต้องแบกแรงกดดันร่วมกัน นี่คือคำเตือนที่บรรจุอยู่ในปฏิบัติการ ไม่ได้อยู่ในคำพูด และท้ายที่สุด ต้องมองให้เห็นว่าเหตุการณ์นี้คือการทดสอบปฏิกิริยาของสหรัฐอเมริกา ผู้เล่นที่มีบทบาทสูงสุดในห่วงโซ่พันธมิตรความมั่นคงเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือ ตามมาตรา 5 ของสนธิสัญญาความมั่นคงสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่น วอชิงตันมีพันธะปกป้องดินแดนที่ญี่ปุ่นควบคุม หากถูกโจมตีด้วยอาวุธ แต่คำถามคือ การบุกรุกด้วยเรือยามฝั่งเพียงพอหรือไม่ที่จะกระตุกให้สหรัฐอเมริกาตอบสนอง หรือว่าวอชิงตันจะเลือกความเงียบเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อหลีกเลี่ยงการยกระดับ ปักกิ่งกำลังใช้เขตสีเทา ระหว่างสงครามกับสันติภาพ ผลักพันธมิตรสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่น ให้เข้ามุมอึดอัด หากสหรัฐอเมริกาพูดแรง จีนก็ย้อนกลับมากล่าวหาว่าตอบโต้เกินเหตุ หากสหรัฐอเมริกาเงียบ นั่นจะเป็นตอเปิดประตูให้การบุกรุกรอบต่อไป ไม่ใช่แค่เซ็งกากุ แต่ยังรวมถึงจุดร้อนอื่น ๆ ที่อำนาจสหรัฐอเมริกาถูกทดสอบด้วยการยั่วที่ไม่ใหญ่พอให้เป็นสงคราม แต่พอดีจะทำลายสมดุล เครมลินในยูเครนเคยฝันว่าจะชนะใน 3 วัน สุดท้ายชนะที่สุดคือแข่งกัน อธิบายว่าทำไมยังไม่ชนะ ปักกิ่งก็คงจดเลคเชอร์ไว้ใช้กับเกมก่อกวนแบบพอดีเป๊ะ ทันทีหลังเรือยามฝั่งจีนสองลำบุกรุกน่านน้ำรอบหมู่เกาะเซ็งกากุ รัฐบาลโตเกียวได้ออกประกาศชัดเจนว่านี่คือการละเมิดอธิปไตยน่านน้ำของญี่ปุ่นอย่างโจ่งแจ้ง และเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้โดยสิ้นเชิง หน่วยยามฝั่งญี่ปุ่นได้ส่งกำลังเข้าประชิดพื้นที่ เปิดลำโพงเตือนของการปรากฏกำลัง และสั่งให้เรือจีนถอนตัวออกไปทันที เรือประมงญี่ปุ่นในพื้นที่ได้รับการคุ้มครองอย่างปลอดภัย ไม่มีความเสียหายทางวัตถุ ความหมายแท้จริงของเหตุการณ์ไม่ได้อยู่ที่ความเสียหาย แต่อยู่ที่สารที่ส่งออกมา คำถามไม่ใช่เพียงใครผิด แต่สำคัญกว่านั้นคือใครจะถอย ปักกิ่งกำลังคำนวณทุกปฏิกิริยาของโตเกียวเพื่อชั่งว่า ญี่ปุ่นจะเดินหน้าทางการเผชิญหน้าเชิงยุทธศาสตร์ต่อไป หรือจะถูกดึงเข้าสู่ทางเลือกของการสนทนาแบบนุ่ม และการยอมถอยทีละน้อยจากฝ่ายรัฐบาล การตอบสนองครั้งนี้ไม่ดังลั่นในสื่อ แต่เพียงพอจะยืนยันจุดยืน นายกรัฐมนตรีซานาเอะ ทากาอิจิ ซึ่งเพิ่งขึ้นสู่อำนาจด้วยภาพลักษณ์นักการเมืองแข็งกร้าว ยังไม่ได้ออกมาพูดโดยตรงถึงเหตุการณ์นี้ แต่หน่วยงานญี่ปุ่น รวมถึงกระทรวงการต่างประเทศและหน่วยยามฝั่ง ต่างส่งสารสอดคล้องกันว่า เซ็งกากุเป็นดินแดนของญี่ปุ่นที่ไม่อาจโต้แย้งได้ การบุกรุกใด ๆ ถือเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ อย่างไรก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญและสาธารณชนจำนวนมาก ตั้งคำถามว่า หากจีนทำซ้ำในวันถัดไป ญี่ปุ่นพร้อมยกระดับการตอบสนองหรือไม่ หรือจะคงยุทธวิธีตั้งรับและตอบโต้โดยไม่ยับยั้งเชิงรุก โจทย์ของโตเกียวไม่ง่าย ญี่ปุ่นต้องปกป้องทั้งอธิปไตยจริงรอบเซ็งกากุ และชื่อเสียงทางการเมือง โดยเฉพาะหลังคำประกาศเรื่องความเป็นไปได้ในการช่วยไต้หวันเมื่อเกิดความขัดแย้ง หากตอบโต้จีนอ่อนเกิน ญี่ปุ่นจะสูญเสียพลังยับยั้งและอิทธิพลทางการทูตในภูมิภาค หากตอบแรงเกินโตเกียวก็อาจถูกปักกิ่งผลักให้กลายเป็นฝ่ายยั่วยุ นี่คือเทคนิคบิดเจ็ตภาษา ที่จีนใช้บ่อย เมื่อญี่ปุ่นปกป้องน่านน้ำของตน ปักกิ่งก็รีบกล่าวหาว่าญี่ปุ่นบุกรุกน่านน้ำจีน ดังนั้นการเลือกวิธีตอบสนองของญี่ปุ่น ไม่ใช่แค่เรื่องอธิปไตย แต่คือบททดสอบความกล้าทางการเมืองของประเทศที่กำลังค่อยๆ ปลดเปลื้องกรอบความคิด ไม่ใช้กำลังหลังสงครามโลก ประธานาธิบดีไต้หวัน ไม่ได้เลือกโดยบังเอิญที่จะไปปรากฏตัวในวันเดียวกัน วันที่ 2 เดือนธันวาคม ที่หน่วยฝึกกำลังสำรองในอีหลาน พื้นที่ตะวันออกเฉียงเหนือของไต้หวัน ใกล้แนวหมู่เกาะเซ็งกากุมากที่สุด เขาไม่ได้ไปแค่ตรวจการฝึก แต่ส่งสารชัดว่าไต้หวันเข้าใจว่าภัยคุกคามไม่ได้มาจากทิศตะวันตกเท่านั้น หากกำลังขยายแนวตามแนวนอน ยึดไปถึงตะวันออกเฉียงเหนือของแปซิฟิกด้วย ถ้อยแถลงของเขา ณจุดนั้นยิ่งตอกย้ำว่า ความมั่นคงชาติไม่มีที่ว่างให้การประนีประนอม สันติภาพไม่อาจได้มาด้วยกระดาษแผ่นหนึ่งที่เรียกว่าข้อตกลง ในช่วงที่จีนกำลังปล่อยลมขู่ที่เซ็งกากุผู้นำไต้หวัน ย้ำว่าสันติภาพจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อประเทศหนึ่งมีพลังมากพอ จะทำให้อีกฝ่ายลังเล นี่คือปรัชญาเชิงยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนที่สุด ยูเครนพิสูจน์ด้วยเลือดและเหล็กแล้วว่า ผู้รุกรานจะสุขุม ก็ต่อเมื่อราคาที่ต้องจ่ายแพงเกินรับไหว และเครมลินนั้นกลัวที่สุดคือใบแจ้งหนี้ ไม่ใช่แค่สารทางทหาร เหตุการณ์นี้ยังมีผลด้านจิตวิทยาและการทูตอย่างลึก จีนพยายามตีจุดอ่อนใหญ่ที่สุดของไต้หวัน คือความสามารถในการรักษาการสนับสนุนระหว่างประเทศให้ต่อเนื่อง และเป็นรูปธรรม เมื่อปักกิ่งขู่ญี่ปุ่นจากถ้อยแถลง สนับสนุนไต้หวัน นั่นคือสัญญาณต่อทั้งภูมิภาคว่า ระวังให้ดีถ้าจะยืนข้างไทเป พวกเขาต้องการหว่านความสงสัยในหมู่ประเทศ ประชาธิปไตยไต้หวันคุ้มให้เสี่ยงเผชิญหน้ากับปักกิ่งหรือไม่ การสนับสนุนเกาะประชาธิปไตยนี้จะนำผลกระทบทางเศรษฐกิจหรือทหารหรือไม่ นี่คือสงครามการรับรู้รูปแบบใหม่ ที่จีนไม่ต้องยิงแม้แต่นัดเดียว ก็ทำให้คำมั่นยุทธศาสตร์ของพันธมิตรสั่นคลอนได้ ในภาวะเช่นนี้บทบาทของประเทศแกนกลางในภูมิภาคยิ่งสำคัญ ญี่ปุ่นไม่อาจเดินลำพัง หากไร้การหนุนหลังทางการเมืองและทหารจากสหรัฐอเมริกา ออสเตรเลียไม่อาจคงสมดุลหากไร้การสนับสนุนด้านข่าวสาร และการแบ่งปันข่าวกรองจากกองบัญชาการอินโดแปซิฟิกของสหรัฐอเมริกา และไต้หวันไม่อาจรักษาการป้องกันหลายทิศได้ หากไม่มีแกนความมั่นคงที่เชื่อมแน่นจากโตเกียวถึงวอชิงตัน นี่คือห้วงเวลาที่ความสอดประสานเชิงยุทธศาสตร์ของพันธมิตรประชาธิปไตย ต้องแสดงออกไม่ใช่แค่ด้วยคำพูด แต่ด้วยการกระทำในพื้นที่จริง ด้วยกลไกยับยั้งร่วม ด้วยการปรากฏกำลังทางทหารที่สม่ำเสมอ มีแผนและมีการคำนวณเชิงยุทธศาสตร์ มีฉากทัศน์การตอบสนองหลายแบบที่นักวิเคราะห์ทหารในภูมิภาควางไว้ 1. จะตั้งแนวลาดตระเวน3ฝ่ายของสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย รอบพื้นที่เซ็งกากุ เพื่อส่งสัญญาณว่าน่านน้ำนี้ไม่ใช่ที่ที่จีนจะบุกรุกแล้วถอยได้ตามใจ 2. เพิ่มการแบ่งปันข่าวกรอง และการเฝ้าระวังติดตามการเคลื่อนที่ทั้งหมดของหน่วยยามฝั่ง และกองกำลังชาวประมงกึ่งทหารของจีน เพราะหากไร้หลักฐานสาธารณะ ปักกิ่งจะเล่นไพ่เดิมว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด 3. จัดการซ้อมรบร่วมในทะเลจีนตะวันออก และพื้นที่ใกล้เคียง โดยมีกำลังเรือหลักจากสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย และอินเดีย เพื่อยืนยันว่าพันธมิตรอินโดแปซิฟิกไม่ใช่แนวคิดบนกระดาษ แต่เป็นกำลังจริงที่ตอบสนองได้ทันที ในเหตุการณ์ที่เซ็งกากุ ไม่มีเสียงปืน ไม่มีผู้เสียชีวิต ไม่มีการปะทะด้วยอาวุธที่ชัดเจน แต่สิ่งนั้นไม่ได้แปลว่าสันติภาพ และนี่คือแก่นของยุทธศาสตร์ที่จีนกำลังใช้ เพื่อค่อยๆควบคุมพื้นที่พิพาทเชิงยุทธศาสตร์ในเขตสีเทา นี่คือสงครามรูปแบบพิเศษที่ไม่ต้องประกาศสงคราม ไม่มีแถลงการทหารโก้งไคแต่ยังบรรลุเป้าหมายทางการเมือง และการควบคุมพื้นที่จริง มันคือการแย่งชิงการควบคุม ไม่ใช่ด้วยอานุภาพการยิง แต่ด้วยการรุกล้ำอย่างมีเจตนาต่อเนื่อง ภายใต้เปลือกของกฎหมายและการบริหารเขตสีเทา ตามนิยามในแนวคิดทางทหารสมัยใหม่ เขตสีเทาคือพื้นที่ระหว่างสงครามเต็มรูปแบบกับสันติภาพสมบูรณ์ ซึ่งการยั่วยุยังไม่มากพอจะกระตุ้นการตอบโต้ทางทหารอย่างเป็นทางการจากอีกฝ่าย แต่มากพอจะเปลี่ยนความจริงในพื้นที่จริง จีนคือผู้เชี่ยวชาญตั้งแต่ ทะเลจีนใต้ถึงทะเลจีนตะวันออก ตั้งแต่สกาโบโรถึงไบตือจิน จากหมู่เกาะโฮอางซาถึงเซ็งกากุ ปักกิ่งใช้เครื่องมือไม่ดั้งเดิม เรือยามฝั่ง เรือกองกำลังชาวประมงกึ่งทหาร แท่นขุดเจาะเคลื่อนที่ โดรนลาดตระเวน แม้กระทั่งชาวประมงที่ได้รับการหนุนด้วยระบบสื่อสารทหาร ทุกอย่างถูกขับเคลื่อนภายใต้ชื่อปกป้องอธิปไตย บังคับใช้กฎหมาย หรือคุ้มครองชาวประมง แต่ความจริงคือการปักหลักทีละขั้น ทีละวัน ทีละเหตุการณ์เล็ก จนโลกส่วนที่เหลือเคยชินกับการปรากฏกำลังนั้น และหมดแรงต่อต้าน ความแนบเนียนคือจีนรู้ขีดจำกัดการตอบสนองของประชาธิปไตย ปักกิ่งรู้ว่าสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น หรือออสเตรเลียถูกผูกด้วยกฎหมายระหว่างประเทศ ถูกผูกด้วยความเห็นสาธารณะในประเทศ และแรงกดดันให้ยับยั้งการยกระดับ พวกเขาใช้ความเคารพกติกาของประเทศอารยะเป็นช่องโหว่ ทำการผิดกฎหมายแบบลื่นไหล อยู่ใต้เกณฑ์สงคราม แต่เหนือเกณฑ์ยอมรับ บีบให้ฝ่ายอื่นลำบาก ตอบอ่อนก็ถูกล้ำ ตอบแรงก็ถูกกล่าวหาว่าทำให้ยกระดับ ขณะเดียวกันจีนกลับสบายใจ ดันเส้นไปใกล้เป้าหมายสุดท้ายขึ้นทุกวัน คือควบคุมพื้นที่จริง โดยไม่ต้องทำสงคราม ขอให้จำปี 2021 เมื่อจีนออกกฎหมายยามฝั่งฉบับใหม่ ให้อำนาจยามฝั่งของตนยิงเรือต่างชาติที่ถูกมองว่าละเมิดอธิปไตย ไม่ว่าพื้นที่นั้นจะเป็นอธิปไตยของจีนจริงหรือไม่ นั่นไม่ใช่แค่เอกสารกฎหมาย แต่มันคือสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ และวันนี้เมื่อเรือยามฝั่งจีนเข้ามาในเซ็งกากุ พวกเขามีเครื่องมือ ถูกกฎหมายที่ตนสร้างเองเพื่ออ้างความชอบธรรมให้การยกระดับในอนาคต พวกเขาไม่ต้องการการยอมรับจากโลก พวกเขาแค่สร้างความจริง แล้วใช้ความจริงนั้นเป็นหลักฐาน เครมลินก็เคยชอบสูตรเดียวกันในยูเครน แต่งกฎหมาย บิดความจริง แล้วทำหน้าประหลาดใจเมื่อโลกไม่ยอมเชื่อบท ยุทธศาสตร์เขตสีเทาไม่ใช่ทางเลือกเฉพาะหน้า แต่เป็นแกนหลักของความคิดขยายอำนาจของปักกิ่ง ขณะที่โลกยังทบกฎ ปักกิ่งกำลังสร้างความจริง ขณะที่ประชาธิปไตยยังคำนวณว่าควรตอบแรงหรือไม่ จีนล้ำไปได้อีกหลายไมล์ทะเล และมันจะดำเนินต่อไปจนกว่าประเทศเจ้าของอธิปไตยจะเหลือพื้นที่ไม่พอ ทั้งในเชิงกายภาพและเชิงกฎหมายที่จะพูดว่าไม่ ต่อหน้าเรา จีนกำลังเดินยุทธศาสตร์เขตสีเทาที่ซับซ้อนและดุดันยิ่งขึ้น หากหยุดแค่ถ้อยแถลงทางการทูตหรือการประท้วงเชิงพิธีกรรม คุณค่าทางกฎหมายและหลักอธิปไตยจะถูกกัดกร่อนด้วยการทำซ้ำอย่างมีเจตนา การที่เรือยามฝั่งจีนสองลำละเมิดเซ็งกากุ ไม่ใช่แค่การยั่วยุครั้งเดียว แต่มันคือฉากเปิดของแรงกดดันต่อเนื่องที่ออกแบบมาเพื่อทดสอบขีดจำกัดของญี่ปุ่น ความเหนียวแน่นของพันธมิตรสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่น และความทนทานของไต้หวัน เพราะฉะนั้นทางออกของพันธมิตรประชาธิปไตยไม่อาจเป็นการตั้งรับเฉยชา แต่ต้องเป็นการโต้กลับเชิงรุกทั้งด้านกฎหมาย ยุทธวิธี และยุทธศาสตร์ ประการแรก ญี่ปุ่นต้องละทิ้งท่าทีตอบโต้แบบตั้งรับทุกครั้งเมื่อเกิดเหตุ เซ็งกากุไม่ควรถูกคุ้มครองเฉพาะเมื่อถูกบุกรุก ต้องยืนยันว่าเป็นดินแดนที่แตะต้องไม่ได้ด้วยการปรากฏกำลังต่อเนื่องและเป็นระบบ หน่วยยามฝั่งญี่ปุ่นต้องเปลี่ยนจากการเตรียมพร้อมชั่วคราวไปสู่การลาดตระเวนเชิงรุกตามรอบระยะ ด้วยการสนับสนุนจากเรดาร์ โดรน เรือสอดแนม และระบบบัญชาการร่วมศูนย์ การปรากฏกำลังที่ชัดเจนและมั่นคงคือเงื่อนไขเบื้องต้นเพื่อสกัดเจตนาล้ำทีละก้าวของจีน นอกจากนี้โตเกียวต้องยกระดับกติกาการปฏิบัติการของหน่วยยามฝั่งและกำลังป้องกันชายฝั่ง ให้ตอบโต้แข็งกร้าวขึ้นเมื่อพบเรือต่างชาติประชิดเรือพลเรือน หรือมีสัญญาณบีบบังคับ ถัดมาพันธมิตรญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกาต้องยกระดับจากคำมั่นทางการเมืองไปสู่การประสานงานในพื้นที่ วอชิงตันต้องส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ชัดเจนว่าการละเมิดใดๆ ที่เซ็งกากุจะถูกติดตาม บันทึก และหากจำเป็นสามารถถูกตอบโต้ด้วยกองกำลังตอบสนองร่วม การจัดกิจกรรมลาดตระเวนร่วมรอบน่านน้ำเซ็งกากุ และแม้กระทั่งขยายไปยังเขตประชิดด้านตะวันออกของไต้หวัน จะสร้างแกนเฝ้าระวังต่อเนื่องจากโอกินาวาและเซ็งกากุไปถึงโยนากุนิ ปิดกั้นความพยายามตั้งเขตสีเทาจากทิศเหนือของจีน เฉพาะเมื่อมีการปรากฏกำลังของสหรัฐอเมริกาอย่างชัดเจนในห่วงโซ่การตอบสนองในพื้นที่ปักกิ่ง จึงจะต้องคิดใหม่เรื่องความเสี่ยงเชิงยุทธศาสตร์ด้านไต้หวัน บทเรียนจากเซ็งกากูยิ่งทำให้รัฐบาลของประธานาธิบดีไล่ชิงต่อต้องเร่งมือเสริมศักยภาพเฝ้าระวังทะเลด้านเหนือ ระบบเรดาร์ชายฝั่ง เซ็นเซอร์ทางทะเล และเครือข่ายโดรนต้องถูกวางให้ชิดแนวเขตทะเลกับญี่ปุ่น ไม่ใช่แค่เพื่อป้องกันตนเอง แต่เพื่อสร้างการเชื่อมโยงเชิงยุทธวิธีกับโตเกียว แนวป้องกันจากไทเปสู่อิชิงากิ จากจีหลงสู่โอกินาวา จะเป็นโล่ด่านแรกทั้งของไต้หวันและญี่ปุ่น ต่อยุทธศาสตร์ตัดแบ่งของปักกิ่ง ยิ่งไปกว่านั้น ประเทศอย่างออสเตรเลีย อินเดีย และฟิลิปปินส์ต้องถูกผนวกเข้ากับแผน ปฏิบัติการร่วม การเพิ่มการซ้อมรบพหุภาคี ไม่ใช่ทางเลือกเชิงสัญลักษณ์อีกต่อไป แต่เป็นความจำเป็นทุกการซ้อมรบที่มีหลายประเทศเข้าร่วมจะส่งสารชัดเจนว่า จีนไม่ได้เผชิญหน้ากับประเทศเดียว แต่เผชิญกับเครือข่ายพันธมิตรที่มีพลังรวมเหนือกว่า นี่สำคัญอย่างยิ่ง ต่อการรับมือยุทธศาสตร์ แบ่งแล้วปกครองที่ปักกิ่งใช้เสมอ โจมตีข้อเชื่อมที่อ่อน เพื่อทำให้ทั้งห่วงโซ่อ่อนแรง ท้ายที่สุดพันธมิตรประชาธิปไตยต้องเลิกหลงคิดว่าจะทำให้จีนอ่อนลงได้ ด้วยการเจรจานุ่ม หรือการยอมบางส่วนเซ็งกากุ เช่นเดียวกับทะเลจีนใต้หรือช่องแคบไต้หวัน ไม่ใช่เวทีที่ปักกิ่งเรียกร้องบทสนทนา พวกเขาเรียกร้องการยอมจำนน เพราะฉะนั้นการตอบสนองต้องไม่ใช่แค่การตั้งรับ การตอบสนองต้องเป็นการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ คาดเดาได้ล่วงหน้า แต่ไม่อาจเมินเฉย ต้องทำให้ปักกิ่งเข้าใจว่าทุกก้าวล้ำจะมีราคาที่ต้องจ่าย ไม่ใช่แค่ชื่อเสียงระหว่างประเทศ แต่คือความเสี่ยงที่จะเผชิญความพร้อมเพรียง และการประสานงานของพันธมิตรที่พร้อมลงมือ เซ็งกากุเป็นเพียงข้อหนึ่งของห่วงโซ่ แต่มันไม่ใช่จุดจบ มันคือคำเตือน คือแผนที่เฝ้าระวังที่ปักกิ่งส่งถึงทั้งภูมิภาค ประเด็นไม่ใช่ว่าจีนกล้าจะไปไกลกว่านี้หรือไม่ แต่คือโลกส่วนที่เหลือจะปล่อยให้ไปหรือไม่ คำตอบจะไม่มาจากถ้อยแถลงทางการทูต แต่มาจากการกระทำจริง จากการปรากฏกำลังจริงบนทะเล จากความสามารถในการเชื่อมโยงของประเทศประชาธิปไตย ประเทศที่เข้าใจว่าสันติภาพไม่ได้มาจากการยอม แต่จากพลังยับยั้ง จากความทรหด และจากจิตวิญญาณที่ไม่ถอยต่อการบีบคั้น และห้วงเวลาของการลงมือ คือเดี๋ยวนี้